สวัสดีค่ะ ข่าวซื้อขายนักเตะของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่น่าสนใจประจำวันนี้ค่ะ ดอร์ทมุนด์ยอมปล่อยซานโชเพื่อรั้งฮาแลนด์ โบรุสเซียดอร์ทมุนด์เตรียมเผชิญหน้ากับตลาดซื้อขายซัมเมอร์ที่วุ่นวายอีกครั้ง โดยเฉพาะเรื่องการรั้งตัวเออร์ลิงฮาแลนด์กับเจดอนซานโชสองตัวรุกคนสำคัญ บิลสื่อดังเยอรมนีรายงานว่าดอร์ทมุนด์จะพิจารณาปล่อยซานโชและรั้งตัวฮาแลนด์เอาไว้สุดชีวิต หลังจากพยายามรักษาปีกทีมชาติอังกฤษให้อยู่กับทีมมาหลายช่วงตลาดซื้อขายแล้ว และตอนนี้ถึงเวลาที่จะต้องปล่อยตัวออกจากทีมไปแบบไม่มีทางเลือกมากนัก ตามรายงานข่าวระบุว่าซานโชยังคงเป็นที่น่าสนใจจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่ตามตื้อมาหลายช่วงตลาดซื้อขายแล้ว และตอนนี้ดอร์ทมุนด์ไม่อยู่ในสถานะที่จะจับปลาสองมืออีกต่อไป โดยเป้าหมายที่สำคัญกว่าอยู่ที่การรั้งตัวฮาแลนด์เอาไว้ให้ได้สำหรับฮาแลนด์วัย ยี่สิบ ปีจะมีค่าฉีกสัญญา หกสิบแปด ล้านปอนด์ในช่วงซัมเมอร์นี้ และยิ่งได้รับความสนใจเพิ่มจากเรอัลมาดริด แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด แมนเชสเตอร์ซิตี้ และเชลซี เป็นต้น ปินี่ ซาฮาวี เอเย่นของดาวิด อลาบาเผยว่าได้รับการติดต่อแล้วจากแปดสโมสรเป็นอย่างน้อยหลังจากประกาศอำลาบาเยิร์นมิวนิกอย่างเป็นทางการ ซาฮาวียืนยันอลาบาจะพิจารณาทุกข้อเสนอที่ยื่นเข้ามาแม้เรอัลมาดริดคือทีมที่มีความเป็นไปได้มากที่สุดหลังจากมีการพูดคุยเรื่องรายละเอียดของสัญญากันไปบ้างแล้ว แต่ก็ยังมีปารีสแซงต์แชร์กแมง บาร์เซโลนา แอตเลติโกมาดริด ลิเวอร์พูล เชลซี แมนเชสเตอร์ซิตี้ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ที่ไม่อาจตัดทิ้งไปได้ สำหรับอลาบาจะเป็นการเสริมทัพที่คุ้มค่าในช่วงซัมเมอร์นี้อย่างแน่นอน เพราะนอกจากการเซ็นสัญญาแบบไม่มีค่าตัวแล้ว เขายังสามารถเล่นได้หลากหลายตำแหน่งไม่ว่าจะเป็นแบ็กซ้าย เซนเตอร์แบ็ก ปีกซ้าย และกองกลางด้วย ผ่านประสบการณ์ในเวทีต่างๆ และคว้าแชมป์กับบาเยิร์นมาแล้วมากมาย อาทิบุนเดสลีกา เก้า สมัย และแชมเปี้ยนลีก สอง สมัย The Express สื่อดังของอังกฤษตีข่าวโอเล่กุนนาโซชาได้ลิสต์ชื่อนักเตะ สาม รายที่เขาต้องการคว้าตัวมาสู่โอลด์แทรฟฟอร์ดในช่วงซัมเมอร์นี้ให้บอร์ดบริหารของสโมสรพิจารณาแล้ว ทั้งนี้โซชาต้องการนักเตะใหม่ สาม ตำแหน่งนั่นก็คือกองหน้าตัวเป้า ปีกขวา และเซนเตอร์แบ็ก ซึ่งรายงานเพิ่มเติมระบุว่าโซชาได้ส่งรายชื่อ สาม นักเตะที่เขาต้องการให้กับเอ็ดวูดเวิร์ดรองประธานฝ่ายบริหารของสโมสรแล้ว ประกอบด้วยเออร์ลิง บราวน์ฮาแลนด์ กองหน้าของโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ จาดอนซานโช ปีกของโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ และชู คุนเด กองหลังของเซบียา ในรายของฮาแลนด์นั้น โซชาเคยพยายามคว้าตัวมาร่วมทีมเมื่อเดือนมกราคมปี สองพันยี่สิบ แต่ถูกนักเตะปฏิเสธ อย่างไรก็ตามเชื่อว่าโซชาก็ยังไม่ถอดใจ และต้องการลุยดีลนี้ใหม่อีกครั้ง เช่นเดียวกับจาดอนซานโชที่ถือเป็นเป้าหมายหลักของปีศาจแดงมาตลอด แต่ยังติดเรื่องค่าตัวที่ทางดอร์ทมุนด์ตั้งเอาไว้สูงถึง หนึ่งร้อยแปด ล้านปอนด์ ทำให้ปิดดีลนี้ไม่สำเร็จ แต่คาดว่าค่าตัวของนักเตะจะลดลงมาเหลือ แปดสิบแปด ล้านปอนด์ เนื่องจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า นั่นเอง และปิดท้ายที่ชูคุนเด้วัย ยี่สิบสอง ปีที่กลายเป็นปราการหลังเนื้อหอม หลังทำผลงานกับต้นสังกัดได้อย่างโดดเด่น พาทีมคว้าแชมป์ยูโรปาลีกฤดูกาลที่ผ่านมา และยังคงเป็นตัวหลักของทีมในซีซั่นนี้อีกด้วย บิลสื่อดังของเยอรมนีตีข่าวปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสโมสรยักษ์ใหญ่แห่งพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ให้ความสนใจคว้าตัวอิบราฮิมาโกนาเต้กองหลังชาวฝรั่งเศสของแอร์เบไลป์ซิกสโมสรแกร่งแห่งศึกบุนเดสลีกาเยอรมนีมาสู่ถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดในช่วงซัมเมอร์นี้จริง ก่อนหน้านี้ดิเพนเดนต์สื่อดังของอังกฤษเพิ่งจะออกมารายงานว่าโอเล่กุนนาร์โซชา ผู้จัดการทีมปีศาจแดงได้วางตัวโกนาเต้เป็นเป้าหมายลำดับต้นๆ ในการเสริมทัพตำแหน่งกองหลังช่วงซัมเมอร์นี้ เพื่อมาจับคู่กับแฮร์รี่แม็กไกวร์ในการไล่ล่าความสำเร็จ ซึ่งรายงานล่าสุดจากสื่อชื่อก้องแห่งเมืองเบียร์ร่วมคอนเฟิร์มอีกเสียงว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสนใจโกนาเต้วัย ยี่สิบเอ็ด ปีจริง ทั้งนี้โกนาเต้มีค่าฉีกสัญญาอยู่ที่ สี่สิบห้า ล้านยูโร อย่างไรก็ตามคงไม่ใช่เรื่องง่ายสำหรับปีศาจแดงที่จะปิดดีลนี้ เนื่องจากหงส์แดงลิเวอร์พูลก็กำลังจับตาแข้งรายนี้อยู่เช่นกัน แม้จะเพิ่งดึงตัวเบนเดวิดมาจากเบรตันและโอซานคาบักมาจากชาลเก้ศูนย์สี่ก็ตาม โดยรายหลังย้ายมาแบบยืมตัวและยังไม่ชัดเจนว่าเจอร์เก้นคล็อปจะใช้ออปชั่นซื้อขาดหรือไม่หลังจบฤดูกาลนี้ สำหรับคลิปนี้นะคะก็มีเพียงเท่านี้นะคะ ใครที่ชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ